คุกบางขวาง
เสียชีวิตเราก็จะส่งออก
ประตูนั้นเหรอ
ใช่ครับ เราจะเรียกว่าประตูผีครับ อันนี้เป็นการประหารในยุคปัจจุบัน อันนี้ก็คือห้องที่เราใช้จริงครับ
อันนี้ก็จะทันในยุคผมที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ครับ พอผู้ต้องขังเนี่ยแต่ละคนทราบข่าวว่ามีการประหารชีวิตนะฮะจะเงียบมากเลยในวันนั้น
สำคัญมากที่เขาได้ได้คุยกับใคร คุยกับคนที่พร้อมที่เข้าใจ
ใช่ที่รับฟัง
เพราะหม่อมคุยกับเขาตลอด
นั่นน่ะสิครับ ด้วยการที่ทูลกระหม่อมมาทุกคนมีความสุขมากครับ
หมูสะเต๊ะใช่สะเต๊ะหมอว่ามันหมูสะเต๊ะนะ
อ๋อหมูสะเต๊ะโอ้ย ผมยังมองไม่ออกเลยเนี่ย
Princess Vlog อี พี นี้หม่อมจะพาทุกคนเข้าเรือนจำเยี่ยมผู้ต้องขัง ผ่านอดีตนักโทษคดียาเสพติดแพท พาวเวอร์แพท กับชีวิตที่อืมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง เพราะเบื้องหลังอีกแง่มุมที่ถูกนำเสนอน้อยเหลือเกิน ไม่รอให้ใครช่วยนำเสนอแล้ววันนี้แหละหม่อมจะมานำเสนอเอง
สวัสดีครับทูลกระหม่อม
สวัสดีค่ะเอาตอนนั้นทำไมถึงได้เข้ามาอยู่ที่นี่
ตอนนั้นก็เป็นช่วงวัยรุ่นนะฮะแล้วก็มีความที่แบบอยากรู้อยากลอง มีความรู้สึกว่าแบบผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเรา แล้วช่วงนั้นน่ะก็ต้องยอมรับว่ามีอิทธิพลจากนักดนตรีของร็อกสตาร์ต่างประเทศในยุคประมาณ เก้าสิบ เนี่ยมีการใช้ชีวิตโลดโผนนะฮะตามความเชื่อของเราณตอนนั้น เราก็เลยมีการยึดตามแบบไอดอลแบบผิดๆไปโดยการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยเพราะเรา
ยาบ้าหรือผง
ผมใช้ตอนนั้นเป็นเอ็กตาซีเป็นยาอีใช่เป็นยาอีแล้วก็มียาเคแล้วก็มีกัญชา
ออี อ๋อโอเค
ครับ <laughs> มีหลายอย่างเลยนะตอนนั้น
มี มีมนกันหลายอย่างอ๋อแล้วโดนไปกี่ปีคะ
ศาลท่านตัดสินตลอดชีวิตปรับ สองล้านบาท ได้มีการประพฤติตัวดีกับตัวมีการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ รวมถึง To be number one ด้วย จนค่อยๆลดโทษลงมาสุดท้าย ผมใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำประมาณ สิบหก ปี แปด เดือน
อืมแล้วชีวิตในเรือนจำเป็นไงบ้าง
เขามีระบบมีระเบียบต่างๆ ก็ถือว่าเป็นการฝึกตนที่ดีในหลายๆมิติ เราก็เลยพยายามทำตัวทุกอย่างให้เหมือนเขา เขาอาบน้ำยังไงกินข้าวแบบไหนอยู่ในระเบียบแบบไหน มีการฝึกอะไรแบบไหนเราพยายามเข้าไป
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอายุประมาณ ยี่สิบสาม ปีครับ
เจอ To Be Number One สักกี่ปี
ณ ตอนนั้นประมาณ ห้าหก ปี เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ จนเป็นประธานชมรมด้วย แล้วก็จัดกิจกรรมต่างๆ มากมายของ To Be Number One เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะ จุดเยี่ยมญาติ ในส่วนของตัวผมนั้นนะ ผมมีสิทธิ์ที่จะเยี่ยมญาติได้ประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
อ๋อ
หนึ่งครั้งครั้งละประมาณหนึ่งชั่วโมง ผ่านทางโทรศัพท์นี่ฮะ เป็นกระจก
อ๋อต้องพูดโทรศัพท์
ใช่ จะเป็นกระจกสองชั้นนะฮะ แล้วก็ยุคสมัยนี้จะพัฒนาขึ้น จะมีการเยี่ยมผ่าน conference ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์
เขาก็ไม่ให้เข้าไปเยี่ยมในห้องอะไร
ใช่ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นชมรมดนตรีไทยฮะของ To Be Number One นะฮะ
อ่า
แล้วก็ด้านกำแพงนะจะมี การเพ้นท์งานศิลปะนะฮะ มีพระองค์ท่านด้วย
เออ
มีลาบูบูด้วยนะฮะ
นั่นไง ง่วง แล้วตอนเป็นประธานชมรมได้ทำอะไรบ้างอะ
ผมทำกิจกรรมหลายอย่างมากๆเลยนะฮะ มีการจัดประกวดวงดนตรี ประกวดแต่งเพลงนะครับ แล้วก็ประกวดละครต่อต้านยาเสพติด เปิดคลาสสอนนะฮะ ตามความรู้ความสามารถของเราก็คือด้านดนตรีศิลปะ ปูพื้นฐานให้กับน้องๆที่มีความสนใจ เปิดเป็นคลาสเรียนแบบจริงจังมากๆ
แล้วคิดว่าการมี To be number one ในเรือนจำนี่ดีไหม
สุดยอดมากๆเลยฮะ ทำให้คนที่อยู่ข้างในเนี่ยมีความหวัง มีกำลังใจ และให้หลายคนเนี่ยได้ทดลองทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำให้กิจกรรม
ต้องให้กำลังใจ
ใช่ครับ เหมือนเขามีเพื่อนเพิ่มขึ้นมา
ว่าคุยกันได้ได้มีใครได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องฮะ ห้องชมรมของ
อ่า
To Be Number One นะครับ
เรามีคนที่เรียนหนังสือเนี่ยอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ผู้ต้องขังเราประมาณ ห้าพัน คนครับ
ไม่เรียนหนังสือแล้วก็ทำอะไรทำ
ไม่เรียนหนังสือเนี่ยเราก็ให้เขาฝึกวิชาชีพส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นสมาชิก To be number one ทั้งหมด สิ่งที่เขาขาดเนี่ยก็คือกำลังใจ หรือการที่เขายังแสวงหาตัวเขาไม่เจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมี To be number one ทำให้เขาเนี่ยได้พักใจได้ทบทวนตัวเอง เราอยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่เราไว้ใจได้ แล้วก็เล่าเรื่องบางเรื่องให้ฟัง หรือแม้กระทั่งเรื่องคดี
สำคัญมากที่เขาได้ได้คุยกับใครคุยกับคนที่ที่พร้อมที่เข้าใจเขาพร้อมที่จะเพราะหอมคุยกับเขาตลอด
ใช่ที่รับฟัง นั่นน่ะสิ
โอเคสวัสดีค่ะน้องเรามาชมรมที่ศูนย์เพื่อนใจบ่อย
บ่อยครับมาทำงานเพื่อสื่อประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆผู้ต้องขังอะครับ
อ๋อแล้วน้องกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
ตัดต่อคลิปครับ
มีหน้าที่ตัดต่อ
ครับ
อันนี้เป็นการอบรมคีตะมวยไทยฮะ เรียนรู้ผ่านชมรม ทูบี ฮะ
มันเป็นการเอ็กซ์ไซส์ด้วย
เอ็กซ์ไซส์ครับ
แล้วก็มีครูมาสอนเหรอ
มีครูสอนครับ แล้วก็บางคนเนี่ย
เราทำเป็นอยู่แล้ว
ใช่ครับ แล้วก็มาเลือกกิจกรรมที่เหมาะสมกับตัวเขา บางคนชอบออกกำลังกายก็เข้าชมรมนี้ได้เลยครับ
ดูแข็งแรงดีนะ <laughs> ดีเลยตั้งใจนะตั้งใจทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราถ้าเรามีความตั้งใจที่จะปรับปรุงตัวเองเดินไปข้างหน้าอย่างดีเพิ่มศักยภาพตัวเองเยอะๆเมื่อมีโอกาสนะต่อไปออกมาก็จะได้มีโอกาสทำอะไรต่างๆเยอะก็ขอให้ทุกคนโชคดี โอเค แล้วนอกจากนี้ To be number one ในเรือนจำทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ก็จะมีศิลปะใช่ไหมท่าน
อ่า
นี่มีชมรมศิลปะอยู่ทางด้านนู้นฮะ
แล้วอันนี้ฝึกกันเองหรือมีครูเข้ามาสอนเนี่ย อาจารย์แล้วทุกคนมีสิทธิ์เข้ามาทำกิจกรรมใช่ไหม
ครับ
แต่แดนอื่นๆก็ก็มีกิจกรรมไหมก็มีทุกแดนที่มี
แดนอื่นมีทุกแดนครับ ใช่ครับ ด้วยการที่ทูลกระหม่อมมาทุกคนมีความสุขมากครับ ทุกแดนส่งผลิตภัณฑ์ที่เขาทำออกมาให้ทูลกระหม่อมหมดเลยครับ
อ๋อ โอเค
ขอบคุณครับ ผมจะนำภาพนี้ติดที่ชมรมนี้เพื่อให้ผู้ต้องขังท่านอื่นที่เข้ามาชมรมนี้ แล้วก็ได้เห็นว่าทูลกระหม่อมท่านได้เสด็จมาที่นี่ครับขอบคุณครับ
ในส่วนต่อไปครับจะเป็นเรื่องของห้องเรียนห้องเรียนด้านนี้ครับสาขาพระพุทธศาสนาครับเปิดให้เขาเรียนจนถึงชั้นปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทปริญญาเอกตามที่เขาต้องการที่จะเรียนครับเรามีมหาวิทยาลัยหลักที่เป็น เอ็ม โอ ยู กับเรานะครับมสธครับแล้วก็มีมหามงกุฎครับ
แล้วสอนอะไรบ้างเนี่ย
ก็จะสอนเกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาค่ะ เรียน สี่ ปีค่ะหลักสูตรสี่ปี
เรียนสี่ปี ปีที่สี่จะเรียนวิชาอะไรบ้าง
ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปฏิปทาในกรรมฐานนะคะ การพัฒนาจิตกรรมและสังสารวัฏส่วนใหญ่จะเรียนในพระไตรปิฎกนะคะ
แล้วทำไมเราเลือกเรียนวิชานี้ล่ะ
เอาเวลาที่มาอยู่ที่นี่พัฒนาจิตใจของเรา
ใช่ใช่
แล้วก็ใช้เวลาที่นี่ให้เกิดประโยชน์ที่สุดครับ
แล้วออกไปคิดว่าจะได้ใช้วิชานี้ในการประกอบอาชีพหรือในการใช้ชีวิตยังไงบ้าง
ออกไปอยู่ในสังคมไหนขอให้คุณมีความคิดที่ถูกต้องอย่างน้อยมันก็ได้เปลี่ยนกระบวนทัศน์ความคิดของเราไปในทางที่ดี
คิดได้ถูกต้องนะมันมีประโยชน์มากที่จะปรับกระบวนความคิด เพราะว่ากระบวนความคิดถ้าทางผิดมันก็เดินไปไม่ได้ ทุกคนก็ตั้งใจเรียนต่อไปจะจบอยู่แล้ว โชคดีนะพวกเรา
ครับขอบพระคุณครับ
วันนี้ครับเรามีผู้ต้องขังอยู่ในความดูแลเนี่ยคดียาเสพติดประมาณร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นคดีความผิดต่อชีวิตครับประมาณร้อยละยี่สิบครับและที่เหลือก็เป็นคดีอื่นๆครับอันนี้เป็นห้องเรียนระดับปวสครับในเรื่องของเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลครับท่านครับ
อ๋อวิทยาลัยสารพัดช่าง
ใช่ครับ
ปวสปีไหนบ้าง
อันนี้อยู่ปีสองแล้วครับ
ปีสองอืมได้เรียนนี่ก็ดีนะ
ครับ
ออกไปก็ได้ใช้นะ
ครับ
เรียนแล้วก็จะได้วุฒิใช่ไหม
ได้วุฒิด้วยครับ
วุฒิด้วยแล้วความรู้ด้วย
ครับ
แล้วสอนอะไรบ้างคะ
ใช้เกี่ยวพวกฮาร์ดแวร์ซ่อมคอมพิวเตอร์
อ๋อซ่อมคอมพิวเตอร์ซ่อม
ใช่ครับแล้วก็พัฒนาโปรแกรมซ่อม
ทำทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์
ครับผม
ในส่วนนี้เนี่ยเป็นสถานที่ฝึกอบรมวิชาชีพครับเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย
อืม สมมุติว่าน้องหอมกำลังจะออกแล้วน้องหอมอยากเรียนเรียนทำข้าวแล้วก็อยากเรียนซ่อมรถยนต์
ได้ครับ
ก็ได้ได้เรียนได้หมดเลยใช่ไหม
เรียนได้ทุกอย่างเลยครับจนกว่าท่านจะมั่นใจว่าท่านออกไปแล้วท่านจะเป็นคนดีให้ได้เป็นเชฟให้ได้
เป็นเชฟ อ๋อเป็นคนดีนะ
อันนี้
นี่ทำอะไรเนี่ยเอ่ย
อันนี้ก็เป็นเรื่อง
ลูกชุบ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของวุ้นครับ
ไอ้วุ้น
เรามีร้านอยู่ข้างหน้าเรือนจำครับหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยจะเป็นเงินปันผลให้เขาเก็บใส่บัญชีเอาไว้
อ๋อก็ทำน่ารักก็มีพิมพ์เพิ่มอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วมีตัวอย่าง
มีรายได้เดือนละประมาณ สี่พัน บาทครับเงินส่วนหนึ่งก็ใช้ในเรือนจำเงินส่วนหนึ่งก็ส่งไปให้ครอบครัวเงินส่วนหนึ่งก็เก็บออมเอาไว้หลังพ้นโทษครับ
ในเรือนจำนี่เราจะใช้เงินของเรายังไงก็ได้ใช่ไหมเรื่อง
ได้วันละไม่เกินห้าร้อยบาทครับ
อ๋อ
อันนี้อะไรฮะกล้วยปิ้งเหรอฮะ
หมูสะเต๊ะใช่สะเต๊ะนะหมอว่ามันหมูสะเต๊ะนะ
อ๋อหมูสะเต๊ะโอ้ย ผมยังมองไม่ออกเลยเนี่ย
<laughs> อันนี้เป็นเมนูทอดมันหน่อกะลาครับ
อืม
อ๋อ
เราเพิ่งประกวดเรื่องของรสชาติที่หายไป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ เราได้รางวัลชนะเลิศของจังหวัดนนทบุรีครับ
แล้วนี่ทำขายหรือทำไว้กินกันเองเนี่ย
ทำขายครับ
แล้วใครคิดเมนูเนี่ย
ท่านผบด้วยครับ
เราพอคิดเมนู
ผมอ้วนครับ
ผมผมอ้วนเลยผมช่างกิน
ครับ
ดีนะน่ากินนะ แล้วนี่นี่มันปั้นอย่างนี้ โอ้
อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ครับที่เราส่งออกไปขายที่ร้าน
นี่ก็ขนมนี่ก็ขนมนะ
ผลิตแล้วก็จำหน่ายให้กับผู้ต้องขังเพื่อนๆในเรือนจำนี้
อ๋อแล้วก็ไปซื้อที่ไหนอ่ะ
ผ่านร้านสงเคราะห์ในเรือนจำครับ
ดีนะทำเป็นน่ารักดี
สำหรับแดน สิบเอ็ด เนี่ยเป็นเรือนจำแห่งเดียวในประเทศไทยที่มีการบังคับใช้โทษประหาร
อ๋อนี่นี่นี่เราตั้งปืนไว้ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ เข้ามาที่ตรงนี้เนี่ยเราก็จะผูกมัดเขาที่หลักแล้วก็ใช้ฉากครับบัง เวลาที่เพชฌฆาตเล็ง
เขาก็ใช้ปืนอะไรไรเฟิล
เป็นไรเฟิลเล็กครับ สมัยก่อนเนี่ยเราเรียกว่าปืนแบ็กมัน พอตอนหลังเนี่ยเราเปลี่ยนมาเป็น เอ็ม พี ไฟว์ ครับ เวลายิงเนี่ยเรายิงเป็นชุด
อ๋อ
ครั้งละหกนัด ลูกกระสุนมันเล็กครับ
ใช่ใช่
หลังจากที่เสียชีวิตเราก็จะส่งออกตรงด้านนี้ซึ่งติดต่อกับวัดบางแพรกใต้ เราจะเรียกช่องประตูที่เราส่งศพออก
ประตูนั้นเหรอ
ใช่ครับ เราจะเรียกว่าประตูผีครับ คน
มันความผิดอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่เป็นความผิดสองสถานครับ ความผิดเรื่องยาเสพติดเป็นโทษประหารที่มากที่สุด อีกอันหนึ่งก็เป็นความผิดต่อร่างกายและชีวิตครับ อันนี้เป็นการประหารในยุคปัจจุบันหรือยุคที่สาม ซึ่งใช้วิธีฉีดสารพิษครับ
อันนี้ก็จะทันในยุคผมที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ครับพอผู้ต้องขังเนี่ยแต่ละคนทราบข่าวว่ามีการประหารชีวิตนะฮะจะเงียบมากเลยในวันนั้นคือทุกคนแบบใจไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันแบบค่อนข้างที่จะหดหู่ต้องยอมรับเราเองก็ไม่อยากให้มีใครเสียชีวิตอยู่แล้วนะครับแต่เป็นเรื่องของการรักษากฎหมายด้วยอะไรด้วย
แต่ตอนนี้ก็ไม่ไม่ไม่ได้มีบ่อย
ไม่มีบ่อยครับ
ไม่มีบ่อยครับ
ครั้งล่าสุดเนี่ยปีหกหนึ่งครับ
เขาทำความผิดอะไรเนี่ย
เอ่อเป็นคดียาเสพติดครับ
ยาเสพติด
โดยปกติกระบวนการหรือขั้นตอนการประหารนะครับ จะมีสามขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเรื่องของการสั่งเสีย ขั้นตอนที่สองก็คือเรื่องของการจัดการทรัพย์สิน และขั้นตอนที่สามเนี่ยก็เป็นเรื่องของการดำเนินการประหารชีวิตครับ ในบางศาสนาต้องการไปแบบปราศจากมลทิน เช่นศาสนาอิสลาม ก็จะมาทำละหมาดก่อน ก็ต้องล้างเนื้อล้างตัวอะไรครับ ถ้าว่าเป็นพุทธเรา เราก็จะนิมนต์พระท่านมาเทศให้ฟัง อันนี้ก็คือห้องที่เราใช้จริงครับ แล้วก็เตียงที่เราใช้จริง
แต่ก็ไม่ทรมาน
ไม่ทรมานครับ คือยาตัวแรกเนี่ยเป็นยาคลายกล้ามเนื้อ ยาตัวที่สองเนี่ยก็เป็นทำให้เราง่วงขึ้น ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยก็เป็นไซยาไนด์ก็ไปจับกับออกซิเจน หลับไปเรื่อยๆ หลับลึกขึ้นเรื่อยๆครับ จนกระทั่งสัญญาณชีพไม่มี
อ่าแล้วถ้าเป็นผู้หญิงจะมาประหารที่นี่เหรอด้วยเหรอ
ผู้หญิงประหารที่นี่ครับ ผมเคยเห็นสูงสุดก็คือสามราย สามรายพร้อมกันนะครับ
อืม
นั่นเราก็จะจัดดูว่าวันนั้นเนี่ยไม่ตรงกับวันบุญใหญ่ ไม่ตรงกับวันพระ ไม่ตรงกับวันสำคัญทางศาสนาของผู้ที่จะต้องโทษ เราก็จะจัดให้เหมาะสมแล้วเราก็ดำเนินการครับ
แพทย์ปรับตัวใช้ชีวิตในเรือนจำนานไหม
เขาใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับทูลกระหม่อมเพราะว่าผมเองก็ยังมีความหวังที่จะได้ออกไปยังมีความหวังที่จะได้กลับไปสู่ครอบครัวแล้วก็มีเวลาในการทบทวนตัวเองด้วยครับว่าสิ่งที่มันผิดพลาดในชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรเราไม่ต้องไปโทษยาเสพติดเราไม่ต้องไปโทษเพื่อนเราไม่ต้องไปโทษครอบครัวหรือสังคมต่างๆนะครับเราต้องต้องโทษที่ตัวเองที่เราเลือกมันนะที่เรามีใช่อยู่ที่ตัวเองที่เรามีความคิดที่ผิดขาดประสบการณ์ใช้ชีวิตที่เราใจอ่อนอยากรู้อยากลองอะไรต่างๆนะซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วเราก็ได้รับผลตรงนั้นกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะกลับไปในเส้นทางแบบนั้นเนี่ยมันไม่ไม่ถูกต้องแล้วนะครับมันจะยิ่งซ้ำเติมตัวเราเองเข้าใจในเรื่องของคำว่าชีวิตมากขึ้นจากในเรือนจำเลย
ใช่ก็มันอยู่ที่ตัวเองนี่แหละ แล้ววันที่รู้ว่าจะได้ออกรู้สึกไง
ตื่นเต้นมากนะครับผมเราจินตนาการต่างๆนานาในเรื่องของภาพข้างนอกที่เราคิดไว้สมาร์ทโฟนเป็นยังไงถนนหนทางตรงนี้เป็นยังไงบ้างเราก็พยายามเก็บข้อมูลนะแต่พอเราออกไปข้างนอกจริงๆไปใช้ชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยมันเทียบไม่ได้แม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวกับข้อมูลที่เรารู้เลยฮะ
แพทย์บอกน้องๆที่ยังใช้ชีวิตเสี่ยงหรือคิดอยากจะลองยาเสพติดจากประสบการณ์ของเราเป็นไง
ผมว่าไม่ต้องไปลองหรอกยาเสพติดนะครับมันจะนำพามาซึ่งหายนะในชีวิตของน้องนะครับอย่างที่คาดเดาไม่ถูกเลยอย่างพี่แพทย์โดนมาแล้วนะทำให้ครอบครัวลำบากยังไม่รวมนับถึงสังคมประเทศชาติที่รับผลกระทบอีกจากสิ่งเหล่านี้ดูตัวอย่างพี่แพทย์เป็นตัวอย่างก็ได้นะที่สำคัญคือรักตัวเองให้มาก
ใช่เราต้องรักตัวเอง
ครับ รักตัวเองให้มากเลยครับ
ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองด้วย
ต้องครับวันนี้นะฮะผมยังเตรียมเพลงที่ผมเคยแต่งตอนอยู่ในเรือนจำนะครับผมจะมาขออนุญาตร้องให้ทูลกระหม่อมฟังด้วย
โอเควันนี้คุณหมอก็เตรียมเพลงมาร้องสร้างความสุขให้พวกเขาเหมือนกัน
ไปกันเลย เพลงนี้ชื่อว่าคนดีคนเดิมครับ ขอโอกาสให้ฉันได้เป็นคนดีคนเดิมอยู่นานๆจะไม่ทำให้ใครต้องผิดหวังรู้แล้วสิ่งที่ทำฉันจะแก้ไข จากนี้ไปจะไม่มีอีกแล้วคนเลวที่แล้ว อยู่ตามนั้นก็เพียงแต่ขอสักคนที่เข้าใจ โอ้โอ้โอ้ ฉันพร้อมจะเริ่มใหม่กลับไปเป็นคนดีคนเดิม อ้าวขอเสียงคนดีหน่อยแล้ว สุดยอดมากๆเลย น่ารักมากๆเลยฮะขอบคุณฮะขอบคุณทูลกระหม่อมมากครับ
วันนี้คุณหมอขอเป็นส่วนหนึ่ง ความสุขของทุกๆคนใครร้องได้ก็ช่วยกันร้อง เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกั ก็เพลงช้าๆแล้วแต่ตอนนี้อยากให้ทุกคนสนุก อืม สนุกกันลุกขึ้นเลยลุกขึ้นมาเต้นได้ร้องได้
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เรายังคุ้นที่เรายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย คืนวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแค่แค่ให้มันได้เป็นหน่วยตกอวยอวยให้มันกลายเป็นหวีโอ้โอ้ โอ้ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงก็มันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามันก็ทุกข์ตกโศกกลับคืนมาวันน้ำกันศรัทธากลับคืนมาลงในความสุขที่โอ้โอ้ โอ้
ก็อยากมาให้กำลังใจพวกเราทุกๆคนนะ การอยู่ข้างในนี้มันก็ไม่ได้ง่ายผมรู้ ขอให้ทุกคนตั้งใจมุ่งมั่น มีเป้าหมายในชีวิต ตั้งใจทำความดี ตั้งใจเรียน ตั้งใจฝึกฝนตัวเอง แล้วก็เมื่อออกไปข้างนอกสังคม To be number one พร้อมจะให้โอกาสทุกๆคน เพราะพวกเราเป็นสมาชิกอยู่แล้ว <laughs> เราอยู่ในเรือนจำนี่หมอก็ขอให้ To be number one อยู่เป็นเพื่อนทุกๆคน ถ้าเครียด ถ้าไม่สบายใจ ขอให้เข้ามาในพื้นที่ของพวกเรา To be number one ก็พร้อมต้อนรับทุกคนหมอขอเป็นกำลังใจและอยู่เคียงข้างพวกเราทุกคน รักพวกเราทุกคนมาก เขาบอกคนที่ได้ชมคลิปนี้โอกาสคือสิ่งที่พวกเขาต้องการมากที่สุด อย่าตัดสินคนเพียงเพราะเขาเคยทำผิดขอโอกาสแก่พวกเขา แล้วจัดเขาจากการกระทำปัจจุบันก็พอ